อ่ะแผ่ไปทางนู้น
ผมจะเอาแค่พื้นที่นี้
เอามาอย่างนี้เลยนะฮะ
ลองจริงเจ็บจริง
ไปถึงโกโก้ ไปถึงช็อกโกแลตเขาเขามาขายคาคาวกันหรือไงเอ้ยนี่ลูกใครเนี่ย
ใช่
ทำไมมัน
ใช่
ไทย
เล็กอย่างเงี้ย
โกโก้จริงๆก็ต้องยอมรับเป็นพืชเศรษฐกิจใหม่
ครับ
อืม
ใหม่มาก
นี่คือพ่อกับแม่ที่เลี้ยงลูกจริง ๆ เลยอันนี้ลูกลูกใครลูกบ้านไหนทำไมมันใหญ่ขนาดนี้
ครับ ใช่ ถ้าถ้าเป็นสาย
ได้เลยป่ะ
superfood เขาบอกว่าตัวนี้ทานได้ มันน่าจะรอด
อืม
พอรับแดดมันไม่รอด
ก็งงๆอยู่นะครับ
ครับ
กาแฟกับโกโก้เป็นพี่น้องกัน
อืม
จะได้กาแฟอารมณ์ดี โกโก้อารมณ์ดี
ขึ้นอีกเหรอ
ขึ้นอีก
อันนี้ด้วย เอ่อวัยวุฒินะฮะ เราอยู่ที่อำเภอสังคมจังหวัด
น้องแคลิฟอร์เนีย
หนองคาย อ่า
หนองคายนั่นเองไง
มาทำไมฮะ พี่หนุ่ยพี่หนุ่ยพาผมมาทำไมครับ
เอ้าก็ Cacao Journey พี่โย
อ่า
ก็ต้องเดินทางมาดู cacao
อ่าอ่าอ่า
อ่ารอบที่แล้วเรา journey ไปที่สุพรรณ
ใช่
ภาคกลาง
อันนั้นภาคกลาง อันนี้มาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อีสานไหม
อีสาน
อีสานหนองคาย
ริมแม่น้ำโขงซึ่งแห้งมาก
ริมแม่น้ำโขงใช่ เราอยู่ติดริมถนนเส้นสองหนึ่งหนึ่ง
อ่า แล้วพี่หนุ่ยพาผมมาที่นี่เป็นร้านกาแฟแล้วก็เนี่ย
นะครับ
กาแฟโกโก้
ใช่
อืม
เหนือกว่านั้นพี่อีกหนึ่งความภาคภูมิใจ
อ่า
นี่คือเครือข่ายของวิสาหกิจชุมชนโกโก้ของภาคอีสาน
อ๋อ
ที่คาคาโอของเรา
ฮะ
นะครับ ก็เป็นพันธมิตรกัน
อื
อ่าวันนี้ก็เลยพาพี่โยมาดูต้นน้ำต้นทางของโกโก้ภาคอีสาน
ม อ๋อไอ้ที่
วันนี้เตรียมตัวยังเดี๋ยว วันนี้มีอะไรให้พี่โยห่อไปเยอะเลย
<laughs>
เราจะเก็บกลับไปพะรุงพลังไม่ใช่นะ
เออ
หอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่หนุ่ยอย่าบอกนะครับ ว่าให้ผมขึ้นเขานู่นน่ะ
ใช่ครับ ตรงนั้นเลยครับพี่
เหรอฮะ เอางั้นเลยฮะ
โกโก้บนภูเขา
เอ่อที่นี่ที่นี่เขาชื่อวิสาหกิจชุมชนกาแฟโกโก้
อ่า สังคม
สังคม
หนองคาย
หนองคาย
ครับ
แปลว่าเขามีทั้งกาแฟและโกโก้
ใช่
เอ๊ะสองอย่างนี้ด้วยกันได้เหรอ
ด้วยกันได้จริง ๆ เนี่ยพี่อั๋นเนี่ยประธานวิสาหกิจชุมชนเนี่ย
ฮะ ครับ
เขา specialty เรื่องกาแฟมาก่อน
อ๋อ
อ่าหลังจากนั้นเราก็เป็นพันธมิตรกันมาห้าปีเรื่องโกโก้
ครับ
พี่อั๋นเนี่ยก็เข้าเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาช่วยแก้ปัญหา
ฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ
เรื่อง
วันนี้
อ่า
วันนี้ดูได้ทั้งชาวกาแฟได้ทั้งชาวคาคาวเลย
ถูกต้อง
ทั้งคู่เลยนะครับ มาดูด้วยกันได้เลยว่าเป็นยังไงกัน
ถูกต้อง ถูกต้อง
โอเค
เดี๋ยวพาไปดูว่าโกโก้กับกาแฟเป็นพี่น้องกันได้ยังไง
โอเค
ครับ
ก็เริ่มจากการที่ปลูกโกโก้ แล้วก็ได้รู้จักกับคุณหนุ่ยได้ติดต่อทักมาครับ
อืม
ในช่วงที่เราปลูกโกโก้กัน แล้วก็บอกว่าเราสนใจโกโก้จากแหล่งนี้ แต่ต้องมีภายใต้การตั้งจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจครับ
ครับ อืม
ก็เลยเป็นที่ไปที่มาครับ ก่อนที่จะจัดตั้งเนี่ย เรามีกลุ่มเกษตรกรที่ปลูกโกโก้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับ แล้วก็เจอปัญหาในเรื่องของการรับซื้อผลผลิต แล้วก็เหมือนโดนเทจากตลาดจากอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
เราก็โอเคอ่าก็พอได้พูดคุยกับน้องๆเนี่ยครับที่มาด้วยกันเนี่ยว่าเออตอนนี้มันมันมีอย่างนี้นะ มันมีข้อเสนอหรือมันมีสิ่งที่จะมาช่วยกัน เขาก็โอเคยินดี เพราะว่าด้วยการพูดคุยเนาะแนวทาง แล้วก็เราก็มองว่าการจะตั้งวิสาหกิจไปปรึกษากับทางหน่วยงานเขาก็บอกว่าเวลาการสนับสนุนหรือการเอ่อให้การช่วยเหลือมันก็ค่อนข้างจะง่ายขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อ่าเพิ่มการรับรู้ประมาณนี้
อืม
กี่ปีแล้วนะพี่อัน
ใช่
อืม
น่าจะเข้าปีที่สาม
ปีที่สาม
ใช่
ปีที่สาม
ครับย้อนมาหน่อยว่าก่อนจะตั้งวิสาหกิจคุณหนุ่ยก็อยากให้เป็นชื่อว่าโกโก้หนองคายเนาะอ่า
ครับ หนองคายอืม
แต่เราก็อย่างที่ว่าเราอยากอ่าโฟกัสหรือให้ความพิเศษของพื้นที่ครับก็คือใช้คำว่าสังคมนะ
ครับ อ่า
แล้วก็ต่อท้ายมาที่หนองคายครับ
ใช่เพราะ
โอเค
ครับ
เพราะพี่อันเฉลยว่าสังคมอ่ะก็มีอัตลักษณ์ของเขา
ใช่
อืม
ที่แบบโอ้เป็น GI เหมือนที่เราไปดูกันที่สวน
อ่าหอมฮะ
หอมผลไม้เฉยแต่ยังไม่เป็นกลิ่นช็อกโกแลต
ใช่ใช่ใช่ อ่า
นี่จะต้องมีกระบวนการหมักอีก
อ่า
ครับ นี่คือกระบวนการในการทำโกโก้ของเรานะครับ
อืม
ไม่ใช่ง่ายนะ
ฮะกินกินเลยได้ไหม
ได้ลองชิมไหมพี่
ได้ไหม
ได้
อืมเปรี้ยวๆหวานๆนะฮะแล้วคืออันเนี้ย จากขั้นตอนเนี้ย ก็เอาไปทำเป็นจูซก็ได้ทำเป็นน้ำ
น้ำโกโก้สด
น้ำโกโก้ ไอ้เม็ดเนี่ยฮะเม็ดหรือเมล็ดอันเนี้ย
อืม
ครับ ก็ไปอีกสายหนึ่ง
ใช่
ใช่
ไปถึงไปถึงโกโก้ ไปถึงช็อกโกแลต
ครับ
นี่แหละอุตสาหกรรมชุมชนพี่โย
ครับ
ใช่
ครับ เราจะได้เห็นเลยว่าอ่ามันเกิดกระบวนการเนาะอย่างที่เราไปที่สุพรรณเขาเปิดธรรมะฮะ
อืม ครับ
ครับ
แล้วก็ชวนมานั่งฟังธรรมะกันด้วย
อ่ะ อ่าครับ
อืม
แล้วก็มีรายได้ด้วย
ครับ
งั้นเดี๋ยวมันก็จะสอดคล้องกับเขาเรียกว่าอ่าธุรกิจที่มันเป็นการกลับมาย้อนกลับมาสู่ชุมชน
อืม
ครับ
อ่า
อ่าผู้บริโภคได้อะไร
ครับ
คนทำได้อะไรชุมชนได้อะไร
อันนี้ฮะ นี่ครับ
โอเค
นะฮะ
ใครเป็นใครเนี่ยเดี๋ยวพี่พี่อันแนะนำนิดนึง
ครับ อันนี้ก็จะเป็นกรรมการนะครับในวิสาหกิจชุมชนครับ ก็มีน้องไอครับ แล้วก็พ่อบ้านครับ
ครับนี่ครับน้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็อันนี้ก็เป็นคู่สามีภรรยากัน
อ๋อ
ครับ
เป็นผู้ปลูกด้วยใช่ไหม
ครับ เป็นผู้ปลูกแล้วก็เป็นกลุ่มเกษตรกรที่ก็เรียกว่าได้รับภูมิคุ้มกันในเรื่องของโกโก้
เออ ครับ
ในช่วงที่ล้มลุกคลุกคลานกันมาครับ
อา
ค่รับ
อืมอืมอืม
ก็เป็นตัวจริงอีกครับ
ตัวจริงตัวจริงใช่ไหม
ฮะ ฮะ
ครับ
ลองจริงเจ็บจริง
ต้องถามนิดนึงว่าแต่เดิมทำอะไรอยู่ครับ
ก็ทำสวนยางพารา
ทำสวนยางพาราแล้ว
ก็ยังทำอยู่แล้วก็มีตัวมีโกโก้แล้วก็มีพวกไม้ผลเข้ามาแซม
ครับเนี่ยแป๊บหนึ่งเขาเขาเขามาขายคาคาวกันหรือไง แล้วที่มาที่ไปทำไมถึงการมาเป็นคาคาวเหลืองๆเนี่ย
ค่ะ
ตอนนั้นก็บริษัทเอามามาแล้วก็เราไม่ไม่ไม่มีที่ระบายออก
เออ
แล้วก็มาหามาหาพี่อันครับผมว่าว่ามาดูให้
ฮะ อ่า อ่า
เราเกิดปัญหา
หน่อยว่าอ่าเอามาแปรรูปอะไรได้ไหมครับผมพี่อันก็ชวนมามาเรามาทำเป็นกลุ่มกันดีกว่า
เออ
ช่วงนั้นคือเกษตรกรพอเขาขายอย่างเงี้ย
ฮะ
เขายังไม่ได้ตังค์
จริงๆเราเราเราไม่ค่อยคุย ไม่อยากคุยเรื่องลบๆนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่แต่
ก็เลยเราก็เลยถอยออก
แต่มันเป็น
เออแต่ครับ
มาค่ะก็เลยเราก็เลยไม่
แต่มันเป็นความจริงถูกไหม
ใช่
อ่า
คือมีอาการงี้ว่าแบบเอามามาต้นก้งต้นกล้ามาปลูกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วลูกก็เอาไป
อ่าครับ
ครับ
อ่า
แล้ว แปะ แปะไว้ก่อน
แต่ไว้ก่อน
ค่ะก็ประมาณเหมือนกับรอบหนึ่งแล้วก็อ่าพอรอบต่อไปก็อ่าคืนผลตอบแทนคืนคืนค่าโกโก้ค่ะแล้วก็รอบต่อไปก็เอาผลผลิตไปก่อนประมาณเนี้ยค่ะ
อ่า ก็คือเข้าระบบ
ครับ
ครับผม
เป็นวงจรชัดเจนแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ดูแลลูก แล้วก็เอาลูกมาส่งพี่อัน
ครับ
ใช่
ค่ะ
แล้วขอเติมน้องไอ้นิดหนึ่งครับ เราจะมีทีมผ่านเนี่ย พอเราฝึกเขาแล้วแยกให้ความรู้นะครับว่าไอ้นี่นี่เป็นไง
ฮะ
เหมือนเขาช่วยเช็คตรงเนี้ย
อืม
ตีกลับไปสู่สวน เพราะว่าเหมือนที่มาส่งอ่ะแต่ละสวนเขาจะมีแยกใส่กระสอบกระสอบว่าสวนใครเป็นยังไง
ครับ
ซึ่งมันก็ทำให้เรารับรู้ถึงปัญหา ว่าแปลงนั้นมีการจัดการยังไง
อืม
ครับ
ซึ่งตรงนั้นถ้ามันมีปัญหาเราก็จะได้ช่วยกันว่าเฮ้ยเขาเกิดปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่าลงไปดู
อืม
ครับ
ก็ดูเอ้ยนี่ลูกใครเนี่ย
ใช่ลูก
ค่ะ
ใช่
ทำไมมันเล็กอย่างเงี้ย
ไทย
อ่าใช่
ค่ะ
อะไรวะอันนี้ลูกลูกใครลูกบ้านไหนทำไมมันใหญ่ขนาดนี้
ครับ ใช่เอ่อครับ
แต่ถ้าแบบเล็กเล็กเมื่อเมื่อกี้ที่พี่หนุ่ยถืออะ
ใช่ ครับ
น่าเอ็นดู
เอ๊ะทำไม
ไม่
เห็น
อย่างนี้ลูกนี่ลูกบ้านไหน
เห็นไหม
ค่ะ
ช่วงช่วงช่วงก่อนนะเห็นไหม
อ่ะ
นั่นคืออีกโซนหนึ่ง
อีกส่วนหนึ่งเออ
อ่า
เราเราเราเลยต้องมาเทียบแล้วพอสุดท้ายเราก็มาแชร์ข้อมูลลงในกลุ่ม
อืม
เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ว่าเฮ้ยเขาเกิดปัญหาอะไรแล้ว
ครับ
รอบหน้าที่มันติดปลายอย่างเงี้ยตัดทิ้งไปเลย
อืม
อ่า
ไม่ไม่ต้องห่วงลูกเยอะ
อ่า
อ่า
อะไรเงี้ยครับ
ฮะ
แล้วก็เกิดการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนี่แหละครับ ที่เราเห็นในกลุ่มของวิสาหกิจโกโก้ที่มีอยู่ในประเทศไทย
ฮะ ครับ
ครับใช่
ส่วนใหญ่ก็เริ่มอย่างนี้ครับ มาจากการล้มลุกคลุกคลานกว่าจะรวมตัวกันได้เพราะว่าโกโก้จริงๆก็ต้องยอมรับเป็นพืชเศรษฐกิจใหม่
ครับ
อืม
ใหม่มากเขาไม่ใช่พืชท้องถิ่นเรา เพราะงั้นก็ให้เวลาในการเรียนรู้เนาะผม
ครับ ครับ
ใช่ถูก
ก็ว่า
ครับ
อนาคตข้างหน้าไปได้ไกล
ก่อนหน้านี้ที่เราไปสุพรรณเราบอกภาคกลางนะ
อืม
ครับ
ถ้าอยากรู้เรื่องเนี่ย ไปไปหาอาจารย์โต
ที่สุพรรณ
ครับ
ไปหาอาจารย์โตได้
อ่า
แต่ถ้าสมมติว่าอีสานย่านย่านนี้
อันนี้
ครับ
ย่านนี้นะครับ
ครับ
ก็มาหาพี่อ่านได้
อีสานฝั่งโขง พี่อัน
เออมาหาอาจารย์อ่านได้
ใช่ ครับครับ
นะครับแล้วก็มาหาน้องๆก็ได้
เรียก เรียก
เพราะว่านี่นี่นี่คือลงนี่
เรียก เข้ามาใกล้ๆหน่อย
ได้
คือ
เรียก
เลี้ยงเลี้ยงนี่คือพ่อกับแม่ที่เลี้ยงลูกจริง ๆ เลย
อ่าฮะ
แล้วบอกว่าเลี้ยงลูกยังไงให้แบบโตขนาดนี้
เรียกโกโก้
ครับ
อืม
สวยขนาดนี้ จริง ๆ คือเราเป็นชาวเอ่อสวนยาง
ค่ะ
มาก่อน
มาก่อน
อืม
ตอนนี้ก็
ซึ่งเชื่อว่าหลายๆหลายๆหลายๆแถวเนี้ยย่านเนี้ยก็ยางอ่ะ
อืม ยัง
ค่ะ
ยางมาก่อนแต่ว่า
ครับยัง
เอ๊ะแล้วคาคาวมายังไงทำยังไงมันถึงจะไปกลายเป็นแบบมียางก็ได้ อ่า
มีดีเรื่องกาแฟด้วยมีกาแฟ
อ่า
ผมกับพี่อันเนี่ยเป็นเพื่อนกันในเฟซบุ๊กตั้งแต่
ครับ
ห้าเกินเกินห้าปีแล้วเพราะงั้นโกโก้มี character ดีอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
รสชาติที่นี่ก็ไม่เหมือนภาคใต้ครับ
ครับ
ภาคใต้เขาก็มีอร่อยของแบบในแบบของเขาครับ
อ่าอ่าอ่า
ภาคอีสานก็อร่อยในแบบของภาคอีสานครับซึ่งเป็นเสน่ห์ที่บอกเลยว่ามันมีอยู่ในโกโก้
ครับ
แล้วพูดกี่ทีกี่ทีก็ขนลุก เพราะว่ามี character ที่แตกต่างกันไม่งั้น คุณกินไม่หมดหรอกครับโกโก้ในประเทศไทยคุณชิมมาไม่หมดหรอกครับ
ครับ พอสุดท้ายเรามาเห็นในเรื่องของโกโก้เป็นพืชหนึ่งที่มาเชื่อมเรื่องเกษตร
ฮะ
ท่องเที่ยวทำให้คนมาสัมผัสอย่างได้คุยกับพี่พินโยนะว่า
อ่า ครับ
ถึงต้นน้ำแล้วความตรงเนี้ยเกิดความเชื่อมั่น
ฮะ
แล้วผู้บริโภคก็จะเห็นว่าคุณค่าแต่ละแหล่งทำไมรสชาติหรือสิ่งที่คุณหนุ่ยได้พูดไปเมื่อกี้
อืม อืม
เอกลักษณ์แต่ละแหล่งมันเป็นยังไงเราเนี่ยเดี๋ยวก็จะได้ไปไปดูเนาะครับ
อ่า
ฮะ
แล้วก็คิดว่าตอนเนี้ยตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำมีการ connect กันแล้วนะครับ
อ่า
ก็คงจะสื่อสารให้ผู้บริโภคได้
ใช่
คือประโยชน์อันนี้สงส์เต็มๆอะ
ใช่
ช็อกโกแลตที่คุณกินเข้าไปนอกจากรสชาติ texture ที่คุณได้แล้ว ความยั่งยืนของอาชีพของเกษตรกร
ฮะ ฮะ
ความเป็นอยู่ของเกษตรกรอยู่ดีกินดีขึ้นมาไหมอันนี้แหละครับที่อยากจะมาสัมภาษณ์อยากจะมาเจาะลึก
ฮะ
โซนนู้นอะที่เราเข้าใจว่ามันน่าจะรอด
อืม
พอรับแดดมันไม่รอดแล้วทีนี้มันเป็นเรื่องของการแหล่งน้ำแหล่งน้ำใต้ดินที่มันเป็นร่องน้ำอะพี่
อืม
ครับ
มันก็สามารถยืนรอดได้
อืม
เนี่ยฮะทีนี้มันก็จะช่วยเนี่ยสื่อสารว่าถ้ามิติพวกเนี้ย ถ้าเราจะทำแนวทาง
อ่า
ครับ
แล้วให้ความสำคัญผมก็ว่ามันจะมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่ง
ฮะ
ครับ
ที่เขาจะมองเห็นในเรื่องของมิตินี้คือการแก้โจทย์แล้วก็เราจะใช้พืชอย่างโกโก้ที่บอกว่า
ครับ
กาแฟเราเห็นกาแฟรักป่า
ครับ
ครับ
กาแฟสร้างป่า
อ่า
โกโก้ ผมก็ว่า
สร้างป่าได้
ครับ
ใช่
รอบหนึ่งพื้นที่นี้ผมรวบรวมโกโก้แค่สามสี่เดือนนะพี่
ครับ
อืม
ผมไม่ใครบอกว่าทั้งทั้งปีอันนั้นคือสิ่งที่แต่ละพื้นที่การจัดการแตกต่างกัน
ฮะ อ่าการจัดการของแต่ละที่ใช่
อ๋อ
ครับ
แต่ตรงนี้เนี่ยปีหนึ่งก็เก็บสามสี่ครั้ง
แต่ที่เนี่ย
สามสี่เดือน
สามสี่เดือน
อืม
คือใช้คือช่วงปลายฝนต้นหนาว
ก็ได้เห็นบริบทความแตกต่าง เพราะที่นี่ไม่ได้มีระบบน้ำ
ใช่
ครับนะพี่โย
เออ
อยู่บนภูเขา
ครับ
เออ
และใช้ธรรมชาติในการเกื้อกูล
ครับ
อย่างที่พี่อันบอกว่ามันขึ้นทางทิศตะวันตกเป็นบนภูเขาก็อ่าดวงอาทิตย์ขึ้น
ครับ ครับ
พอดวงอาทิตย์ตกก็บังแดดให้เขาแล้วนะครับ
ใช่
แล้วก็อาศัยที่พืชเขาเกื้อกูลกันมีส่วนผสมเนาะ
อืม
ครับ
มีทั้งเห็นทั้งมะพร้าวทั้งโกโก้แล้วก็กาแฟกาแฟโรบัสต้าด้วย
ใช่ครับ ครับ
โรบัสต้ามาอยู่ภาคภาคอีสานนะครับ
ครับ แล้ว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 เราจะเปลี่ยนความเข้าใจของเกษตรกรว่าปลูกพืชทำไมต้องปลูกเชิงเดียว
ปกติ อ่า
ซึ่งซึ่งซึ่งผมมองว่าทีนี้มันตอบโจทย์เหมือนที่เราผมถอดบทเรียนเนาะคือผมก็ขึ้นเหนือล่องล่องใต้ไปเห็นว่า
ครับ
อ่าอ่า
ทำไมทนทางใต้ถือตะวันออกที่เขามีพืชล้มลุก ซึ่งต่างจากอีสานเนี่ยปลูกพืชล้มลุกเนี่ยทางใต้มีพืชยืนต้น
อ่า บินต้น
รอบของการได้มีรายได้พี่
ครับ
ครับ
ผมมองว่าสิ่งนี้มันทำให้ทางนู้นมีความเข้าใจ
อ่า
อืม
ไม่ไม่แห่ไม่ตามกระแสแล้วเขาก็จะสามารถมีรายได้ตลอดทั้ง
อืมอืมอืม
ทั้งปี
ฮะ
ทั้งปีในในการเลี้ยงดูครอบครัว
ครับ
ก่อนที่ผมจะปลูกเนี่ยผมไม่อยู่ดีผมจะมาปลูกโกโก้เลยนะพี่นะ
อืม
เข้าใจ
ผมเช็คพื้นที่ของตัวเองเป็นหลักก่อน
ครับ
ปริมาณของนี่คืออ่าภาคอีสานเนี่ยหนองคายเนี่ยอยู่ตอน
ปริมาณฝนเนี่ยนะ
ตอนบนเนี่ยก็เรียกว่ามีร่องมรสุม
เออ
อืม
ผ่านแค่มองแค่ลาวแล้วเวียดนามเนี่ยจริงๆมันเป็นปล่องมรสุมที่เกิดขึ้น เพราะงั้นปริมาณฝนค่อนข้างดี
อืม อันนี้คือชุดความรู้ข้อมูลใช่เมื่อกี้ผมยังแอบคิดเลยว่าแล้วอยู่ๆตอนนั้นเขาคิดอะไรเขาถึงแบกต้นกล้าโกโก้ขึ้นมาปลูกบน
อ่า
ครับ
ภูเขา
อ่า ก็งงๆอยู่นะครับ
ครับ
กาแฟกับโกโก้เป็นพี่น้องกัน
อืม
ครับ
อืม
อยู่ด้วยกันได้ อ่ะตากล้องเห็นอยู่แล้วอันนี้นี่นี่
กาแฟ
ที่เห็นนี่คือเม็ด
ครับ ครับ
กาแฟนะครับ
กาแฟ
ครับ
หันข้างหลังไปนี่คือโกโก้เลยนะฮะ
อันนี้ ฮะ อันนี้เราเราผ่านเลยช่วงดอกนะพี่โย
ใช่ ใช่
นะฮะ
ถ้าเราช่วงที่เขาเป็นดอกนะพี่หอม
ใช่
ดอกกาแฟนะ
อวนดอกกาแฟใช่
อ๋อเพราะฉะนั้นคือจริงๆคืออ่าชาวชาวกาแฟครับ
ก็
ฮะ
ก็
อย่าได้รังเกียจโกโก้เลย
ใช่ใช่
ครับ
อย่าได้รังเกียจโกโก้เพราะว่าอยู่ด้วยกันได้
ครับ
แล้วก็สามารถคืออันนี้ให้เห็นเห็นประจักษ์เลยนะจากพี่อันเนี่ยนะครับ
ใช่
ครับ
ฮะ
ว่าแบบเขาอยู่ด้วยกันได้แล้วก็โอเค อันนี้เรื่องเรื่องสำคัญอีกอย่างคือคนหลายคนถามว่า เรื่องปุ๋ยล่ะ
ก็เหมือนเหมือนที่ผมบอกว่าพอผมใช้ในแค่ช่วง period ของสามสี่เดือน
ครับ
ซึ่งผมมองว่าพอหลังนั้นมันเพียงพออยู่แล้ว
อืม
พอเพียงพอเราให้ต้นโกโก้ได้พักฟื้นถ้าเหมือนที่บอกว่าผมก็ดูคลิปของอาจารย์โตนะว่า
ไม่ใช่รายเดือน ครับ
ถ้าเกษตรกรพร้อมที่จะลงทุน แล้วมองว่าโกโก้เป็นพืชรายได้ การจะเติมตรงนั้น
อืม
ผมก็คิดว่าจะเพิ่มศักยภาพที่
อ่
อืม
ก็อาจจะช่วยช่วยให้ได้ผลผลิตมากขึ้น
า ครับ ครับแต่สำหรับสำหรับสำหรับที่นี่ของ
แล้วก็เพียงพอ
ที่นี่
พี่อันเนี่ยคือตามนี้
ครับ ครับหนึ่งอ่าดินดินดี
อุ๊ย ดินดี
อ่า
น้ำดี
ฮะ
คือ
น้ำคือน้ำฝนนะ ไม่ใช่ไม่ได้บอกน้ำ
ใช่ แต่ทีนี้เราเรายังอันที่สามคือลม
อืม
ถ้าถ้าถ้าเป็นศาสตร์ไทยเลยเนาะพี่เนาะลมแต่ฝรั่งเขาบอกว่าความชื้นสัมผัส
อ่าฮะ อ๋อ
อ่า ความชื้นสัมผัสครับ
ความชื้นสัมผัสทำไมไอ้น้ำผมติดน้ำโขง ที่ผมบอกผมเลือกปลูกโกโก้เพราะว่ามันมาจากแหล่งใกล้เคียงกับที่เขาเกิดกำเนิดมาเลย
อืม อ่า Upper Amazon
อ่า อเมซอน
ใช่
Amazon ครับ
อืม
การไหลเวียนของน้ำโขงไอความชื้น หนาวหนาวจริงไม่มีน้ำแต่มันมีไอหมอกพี่
อืม อื
อ๋อ
ม
ข้อมูลบางข้อมูลอ่าต้นไม้
มันก็เลยมาคลุม
ได้ใบไม่ใช่แค่ทางน้ำอย่างเดียว
ฮะ รากใช่ใช่
อ่า
ไอน้ำเข้ามาสัมผัสใบนี่การจัดการเรื่องแสงผมบอกว่าผมไม่ได้รับทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์
ถูก อ่า
อื ม
เพราะ
ทิศทางแล้วก็มีเขา
ช่วงเช้า
ใช่
แสงมาทางนี้
ครับ
ช่วงบ่ายพระเอ่อ
พระอาทิตย์โดนโดนบังครับ
ภูเขาบัง อ๋
อืม
ครับ
อ
ทีนี้ก็ที่ห้าก็คือคน
คน
ใช่ไหมก็ก็คือ
ความหมายถึงความใส่ใจของเจ้าของ
ครับการจัดการแล้วการตัดแต่งกิ่งการนุ่นซึ่งขึ้นกับกาแฟกับโกโก้มันต้องอาศัยการตัดแต่งกิ่ง
ครับ
อืม
คือพืชพวกนี้มันเลยเราเรามองว่าห้าห้าห้าสิ่งเนี่ย
ครับ
สามารถให้ความใส่ใจให้ความละเอียด
ถ้าใส่ใจ
ผมว่าตรงนี้มันก็จะช่วยทำให้เรื่องคุณภาพได้
อืม
ครับ แล้วปาเดี๋ยวขอเดี๋ยวขออนุญาตมาถึงนี่แล้วไม่อยากให้มาแค่ครึ่งนึงกลางเนาะ
อืม
ฮะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนเพื่อจะได้เห็นวิวครับ
สวย
แล้วทีนี้จะได้กาแฟอารมณ์ดีโกโก้อารมณ์ดี
ขึ้นขึ้นอีกเหรอ
ขึ้นอีก ขึ้น
ๆนะพี่โย
เออ
ขึ้น
งั้นเดี๋ยวพี่โยจะได้
ขึ้น
ผมผมผมขอฮืดฮืดลึกๆหน่อยนะ
อีกเนี่ย เมื่อกี้หอบไปหนึ่งรอบแล้วพี่ งั้นหอบรอบสอง
อ่า
ไปครับ
ครับ
ถือว่าได้สองหอบพี่
ครับ
อ่าพา
มาแล้วคุ้ม
พาท่านผู้ชม พาพาแฟนข่าวเราขึ้นไปด้วยกัน
ฝากครับ
ครับมาแล้วคุ้มครับพี่โยได้หลายหอบแน่ๆพี่ไป
ครับมาครับพี่